โอเคมา มาดูเหยื่อเพนซิล ของชัวแคทตัวนี้นะครับ อุ้ยเรียบร้อย เบรกหวานเปล่าพี่
หวานไปหน่อยนึง
ตามมาเต็มเลยน่ะ
ตัวมันเล็กไงมันกัดมันไม่กล้ากัดใหญ่ๆ
อืมพี่เบียร์ตีข้ามไปฝั่งซ้ายน่ะ
ฝั่งนี้นะ
ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมัดใหม่แป๊บนึง เรียบร้อยครับ
ไม่โดนครับ
อุ้ย โดน
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็น คันมันแข็ง
ตัวมันเล็ก
ใจเย็น อ่าโอเค
เมื่อกี้ตัวใหญ่ๆอ่ะ ไอ้ที่มันที่มันจะ
เออ
กัด
ขาดเลยสายมันเก่าอ่ะ
อ๋อ
ก็เราปลามันตัวมันใหญ่
อืม
แล้วเรามันสายมันเล็กเข้าใจป่ะแล้วเราไปยกมันอ่ะบอกว่าตัวใหญ่อย่ายก
ใช่
โอ้โหตัวเล็กกัดแล้วกัดอีกแล้ว
แล้วมันกัดอย่างนี้เลยนะ
อยู่เปล่า โอ้โห มีไซส์ครับตัวนี้ โอ้ระวังระวัง พี่ไม่วัดอ่ะ
ปลาไซส์ใหญ่ ปลาเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่กัดเหยื่อใหญ่
รหัส เกือบ เรียบร้อยครับฝั่งนู้นก็กัดแล้ว กัดอีกแล้วครับวัดเลยพี่อ้าวไม่อยู่ โอ้ยฝั่งนู้นพี่จีน่าวิ่งออกแล้ว น้ำเดือดตอนเที่ยง ติดสายพี่ อืมทางนี้ขึ้นแล้ว พี่เบียร์ตรงนู้นอืม ปลาว่ายตามมาเต็มเลย เรียบร้อยครับ กระเด็นเลย อยู่แล้วพี่เบียร์
คือปลาตัวเล็กตัวใหญ่มันตัวใหญ่ไงปลาเหยื่อมันตัวใหญ่ปลาเล็กคือกัดไม่โดน
เอามันอย่างเดียวเลยเนี่ย <laughs> เขาเร็วๆหน่อยพี่ เรียบร้อยครับ อยู่ตัวนี้อยู่ อืมอืม อ่ะมาดูเหยื่อครับ กัดเหยื่ออะไร โอ้ย กัดตัวบนด้วยครับ นี่ นี่นะครับ เพนซิลของชัวแคนนะครับ ตัวเบลเลอร์เลย เหยื่อ กับปลากระพงนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพนิ่งกันนะ นี่นะครับ กับคัน อุ้ย กับคันโบน อันนี้ โบนโวเยกนะครับ พี อี สามหกนะ คันนี้มาดูกัน ผลงานเรา ดูไซส์ปลานะครับ ไซส์ใหญ่เลย กลับกลับด้านนะครับ โอเคครับ โบนโวเยก หกหกแปดสี่นะครับ X X X H นะครับ นี่ โอ้ย มันมัวแป๊บนึง โอเค